Maar ja? oh. ah. het ging We zijn hier. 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 We een hier. We วัดีค่ะวันนี้มาเที่ยวแคมปิ้งเป็นวันหยุดค่ะมาเที่ยวหวันเป็นวันหยุดหยุดสุดท้ายของการทำงานเฮ้ยนั่งเป้าหมางน่นมัดไว้ที่ขาอีกตัวนึง

กไก่แล้วไก่แล้วไก่เสร็จแล้วขั้นนี้นะเหลือขั้นที่สองได้ปะเนี้ยขั้นที่สองอยู่พี่ <c oughs> เสร็จแล้วบังเพลินคุณนะมากันแค่นี้ขนกันอันยะไอ้ไอ้ตุ๊ โอ้ย oh, right. สิ่งที่คอยเห็ดกัเบียร์เย็นๆแซ่ตู้ สอทซิซีอาหารกินแบบเปลังเปลองเจ้าวรอ Oh. Okay. Yeah? Yeah. Yeah. ja eentje ah, ja ja oké okay. en de rest in de vriezer, want anders dan, uh, dan kan je gewoon de alleen een blauwe, in, in, de blauwe dan kan je er gewoon afschuiven ja zo, nou, zo. <coughs> eentje eentje eruit en die af. ja hè? ja schat meer pijpen zonder de niet oh. jij hebt gekeken ik meer pijpen zonder de niet เบ่งข้างนอกกันั่งสิเห็ดอีกอันหนึง่งเบ่งเพิ่นเต,ต,ต,ต้นที่สองพ่อแม่ไปนอกเอ้ยพูดแด่เก็ดเดยว อินทิสองกเสร็จแล้วน่งพางาพงากันเอลี่อาลาเสร็จแล้วบัน ถึงอาหารแรงปตาไม่ชื้นแย่คือโอ้โหอาหารแรงกำลังเตรียมอาหารแรงกินโอ้ยถ้ากินอย่างเดียวโบนเห็ดหยังมือนี้อ่อนอู้าูดรอสวันนี้วราโดเตีสตัน

บงเนียทากินอยู่นี่นี่สองตัวนี่แหละอีกตัวหนึ่งเนี้ยสองตัว เอามือนีก็ไววแคนนีกอนเนาะเอาไววพอกันคลิปหนาน,จานะจ้านาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย,บาย,บาย